วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการดูแลบำรุงรักษาระบบโซ่ ซึ่งโซ่เนี่ยเป็นชิ้นส่วนสำคัญภายในตัวรถอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ การใช้งานโซ่ทั่วไปเงี้ยเราขับผ่านน้ำผ่านฝนผ่านขี้ดินขี้โคลนเงี้ยก็จะมีคราบต่างๆเนี่ยเกาะตามโซ่ทำให้โซ่นั้นสึกหรอเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดูแลรักษาโซ่เป็นอย่างดีนะครับสำหรับตัวแรกก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ Motul C1 Chain Clean เป็นน้ำยาทำความสะอาดโซ่ใช้สำหรับชะล้างคราบจาระบีเศษฝุ่นต่างๆ สามารถใช้ได้กับโซ่ทุกระบบไม่ทำปฏิกิริยาต่อยางใดๆทั้งสิ้น ก็มาถึงขั้นตอนวิธีการทำความสะอาดโซ่นะครับ อันแรกเราก็ควรจะมีกระดาษแข็งหรือกระดาษลังทั่วไปนะครับ เอามารองเพื่อตอนเวลาเราฉีดน้ำยาลงไปเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นโดนดิสหรือว่าโดนล้อโดนชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ฉีดครบทุกจุดของโซ่แล้วนะครับเราก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยมาใช้แปรงล้างโซ่ล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่เราฉีดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเราก็มาใช้แปรงทำความสะอาดจุดที่มันยังออกไม่หมดก็เป็นคราบที่ว่ามันฝังลึกหรือคราบที่ว่ามันติดอยู่แน่นๆนะครับอย่างตรงสเตอร์อย่างนี้ หลังจากที่เราใช้แปรงขัดโซ่ขัดทำความสะอาดโซ่จนทั่วแล้วนะครับเราก็มาใช้ผ้าแห้งธรรมดานี่แหละครับมาเช็ดทำความสะอาด ทั้งโซ่และสเตอร์ที่เราฉีดน้ำยาไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดโซ่ไปเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาต่อที่ผลิตภัณฑ์ตัวที่2 Motul C2 Chain Lube Rose นะครับน้ำยาตัวนี้เมื่อฉีดไปแล้วมันจะเป็นเหมือนฟิล์มจาระบีบางๆเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกหรือขี้ฝุ่นต่างๆเกาะที่ตัวโซ่อีกทั้งยังเป็นสารหล่อลื่นเพื่อยืดอายุการใช้งานให้กับโซ่ของเราด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการทำความสะอาดโซ่และเคลือบโซ่ด้วยผลิตภัณฑ์ Motul C1 และ C2 เพียงแค่ฉีดและเช็ดออกง่ายๆแค่นี้เองครับ